ยินดีต้อนรับสู่ SocialGiver คุณพร้อมหรือยังสำหรับประสบการณ์การให้ในรูปแบบใหม่ เพียงคุณร่วมสนับสนุนโครงการเพื่อสังคมกับ SocialGiver คุณจะได้รับรางวัลตอบแทนการให้ของคุณ อาทิที่พักหรู อาหารมื้ออร่อย และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย วิธีให้ง่ายๆผ่าน SocialGiver เพียงคุณเข้าไปที่ facebook.com/socialgiver แล้วลองค้นหาโครงการที่คุณต้องการสนับสนุน และรางวัลที่โดนใจ โดยเข้าไปที่อัลบั้มรูปที่ชื่อว่า Currently fundraising จากนั้นคุณสามารถคอมเมนต์บนรูปหรือส่งข้อความมาหาเราเพื่อจองรางวัลตามที่คุณต้องการ ทำการโอนเงินตามรายละเอียดที่เราแจ้งไว้ และส่งหลักฐานหรือภาพถ่ายใบโอนมาที่ socialgiver@mysocialmotion.org พร้อมที่อยู่ของคุณ เพื่อที่ทางเราจะได้ส่งรางวัลให้กับคุณ เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้ คุณก็สามารถสนุกกับประสบการณ์การให้จาก SocialGiver และบอกต่อเพื่อนๆ ให้พวกเขาได้มีโอกาสทำดีได้ดีไปพร้อมกันกับคุณ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้สนุกกับประสบการณ์ใหม่ๆ ไปพร้อมกับการช่วยให้ใครอีกหลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ทีนี้ก็ถึงตาคุณแล้วนะคะ ที่จะร่วมเป็น SocialGiver